ยโยกขวาโยกซ้ายโยกขวา โยกก่อน โยกก่อน ค่ะแม่รักลูกค่ะ ร้องเพลงให้แม่ฟังก่อนค่ะโยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวา อุ้ยพูดอยู่คำเดียวนี่แหละ รู้แล้วว่ารัก ใครจะไม่รักเรามีลูกตัวเดียว เออแม่พูดจริงๆแม่ไม่โกหกหรอก พูดคำอื่นมั่งได้ไหม พูดคำอื่นได้มั่งได้ไหม ไปยุ่งกับเขาเขาล้างรถเดี๋ยวเขาเข้ามาบีบคอหรอก เอ๊ะ แม่ก็รักลูกเอ๊ะ เอ๊ะมายังไงวะเอ๊ะเนี่ย ร้องเพลงให้ฟังนี่ ร้องเพลงดิ โยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกโยกซ้ายโยกขวา ไม่โยกจริงๆอ่ะ ไม่โยกจริงอ่ะลูก ใครแกล้งลูกแมววะอ่ะ โอ้ท่าบิดขี้เกียจนะครับอันนี้คือท่าบิดขี้เกียจ ไม่ว่าหรอกใครจะไปว่าเลย
ใครจะไปรักลูกนะ
เออใครจะไม่รักลูกนะ ใครจะไม่รักลูกฮะ ใครแกล้งลูกแมววะ
ใครทำไม่เกิดลูกตัวเดียว
เออแม่มีลูกตัวเดียว ใครใครแกล้งลูกแมววะ ฮะใครแกล้งลูกแมววะบอกแม่ดิ ใครแกล้งลูกแมววะ
ใครทำกินจะบอกค่ะลูก
อะไรพูดไม่รู้เรื่องอันเนี้ย ใครแกล้งลูกแม่วะ รัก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 นะ บอกรักกันเร็ว รัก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  เออแล้วกดแม่ทำไม ไอ้คำที่แนะให้พูดไม่พูดเลยนะเนี่ย กดแม่ทำไม แม่มีลูกตัวเดียวไม่รักได้ไง
ตัวเดียวไม่รักได้ไง
เออใช่แม่มีลูกตัวเดียวไม่รักได้ไง ใครจะไม่รักลูกมีลูกตัวเดียวใช่ไหม ใช่ไหมใครจะไม่รักลูกมีลูกตัวเดียวใช่ไหม
แม่ทำไมกดแม่ทำไม
เออแล้วหนูกดแม่ทำไมคะ
เอาขาวรักไหม
รักกัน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 นะ
ขาวเงาวับเลย
รัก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 นะ ไม่ว่าหรอกใครจะไปว่าอะไรอะ
ใครกดอะแม่ใจร้าย
เอ้ยแม่ไม่เคยใจร้ายมาว่าแม่ใจร้ายได้ไง ไปจำมาจากไหนว่าแม่ใจร้าย ฮะเราไปจำมาจากไหนหาว่าแม่ใจร้ายเนี่ย ใครใครพูดใครพูดให้ฟังว่าแม่ใจร้าย ฮะใครพูดให้หนูฟังว่าแม่ใจร้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รัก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 นะ รัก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 นะ รักกัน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 เนาะ นะ นะ ไม่เนาะด้วย
ทิ้งรถผมง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ
พอแล้ว